เราต้องเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความรู้ยังไงนะฮะดูรายละเอียดกันก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยๆไล่ไป คือนายแพทย์สุวรรณชัยนะครับวัฒนายิ่งเจริญชัย ซึ่งเป็นอธิบดี ควบคุมโรคเนี่ยนะครับแถลงข่าวนะฮะว่าผู้ต้องขัง1คนนะครับ ในทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นการติดเชื้อ ภายในประเทศแล้วครับ หลังที่ไทยนี้ไม่พบการติดเชื้อภายในประเทศมา101 วันเนี่ยนะ เบื้องต้นเนี่ยคือว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่เป็นผู้ต้องขังแล้วก็ อาสาสมัครนักโทษ36 คนด้วยนะครับ ครอบครัวอีก5คน อยู่ระหว่างการติดตามอยู่อีก2คน ทุกคนเนี่ยตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับคือมีการแยกกักโรค เป็นเวลา14 วันและตรวจหาเชื้อโควิด -19 ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มเติมครับ เพื่อหาว่าผู้ต้องขังคนนี้เนี่ยติดเชื้อมาจากที่ไหนกันแน่นะฮะ
พยายามเน้นเสมอนะครับว่าเราคง ไม่ได้อยู่กับตัวเลขศูนย์นะครับ แต่ถ้าเรา ต้องพบในส่วนของผู้ติดเชื้อ เราจะตรวจจับให้ได้เร็วที่สุด และเราก็จะตีกรอบตีขอบเขต เพื่อควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดเนี่ยให้อยู่ในวงจำกัด
ทาง การควบคุม
ทางด้านราชทัณฑ์ว่ายังไง
โรคเนี่ยไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาด
นายแพทย์วีรกิจหานปริพันธ์
แล้วนะครับแล้วก็ยัง
รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกว่าเบื้องต้นทั่วประเทศมีผู้ต้องขังประมาณ 300,000 คน
มาตรการ การควบคุม ผู้ต้องขังรายนี้
ส่วนที่ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยเป็นคนที่2ของการตรวจพบเชื้อในกลุ่มผู้ต้องขังทั้งหมดนะคะ
ครับ
โดยผู้ต้องขังคนนี้เป็นผู้ต้องขังใหม่ผ่านการตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลแล้วก็เข้ามากักตัว 14 วันซึ่งยืนยันค่ะว่าไม่ส่งผลต่อการติดเชื้อไปยังผู้ต้องขังคนอื่นๆเพราะว่ามีการแยกพื้นที่ของผู้ต้องขังแดนแรกรับค่ะ
ว่าการพบผู้ต้องขังรายดังกล่าวเนี่ยนะครับที่บวกกับโควิดเนี่ย ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการแพร่เชื้อไปยังผู้ต้องขังภายในทั้งเรือนจำเพราะว่ากรมราชทัณฑ์เนี่ย ได้มีการแบ่งแยกพื้นที่ ของผู้ต้องขังเนี่ยอย่างชัดเจนสำหรับรายที่เข้ามาใหม่ ออกไปนอกเรือนจำดังที่กล่าวมาแล้วนะครับต้องกักจนครบ 14 วันนะครับถ้าเกิด ไม่ครบ 14 วันก็ยังไม่สามารถจะออกไปบริเวณนี้ได้
สรุปง่ายๆคือว่าเรือนจำนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามีการกักเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้ว นายแพทย์เมธิพจน์ ชาตะเมธีกุลครับผู้อำนวยการกองควบคุมโรคติดต่อสำนักอนามัยกทมได้บอกว่า ก็อยู่ระหว่างการติดตามสอบสวนโรคผู้สัมผัสใกล้ชิดที่ทำงานแล้วก็สั่งปิดก่อน3วันนะครับ เพื่อแยกผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและก็เสี่ยงต่ำ หากว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงครับก็จะต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้วก็ต้องมีการกักโรค 14 วันฮะนี่ถือว่าเป็น มาตรฐานของเราอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องไปสอบสวนโรคกันต่อนะครับว่าที่มาที่ไปนั้นไปติดมาจากใครที่ไหนอย่างไรทีนี้เรามีเวลาช่วงไทม์ไลน์มาเล่าให้ฟังด้วย
ค่ะ ลองกางดูไทม์ไลน์กันเลยนะคะว่าผู้ติดเชื้อคนนี้ ไปไหนบ้างนะคะแล้วก็ทำงานที่ไหนบ้างทำให้มองเห็นแนวทางการสอบสวนโรคว่าใครคือกลุ่มเสี่ยงบ้างเสี่ยงสูงเสี่ยงน้อยเนี่ยนะคะลองไล่กันไปดูเลยไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อคนนี้ไม่มีประวัติเดินทางออกนอกประเทศค่ะไม่เคยสัมผัสกับผู้ติดเชื้อมาก่อนที่จะเข้าไปในเรือนจำ
ฮะ อืม
แล้วก็ทำงานอยู่ในสถานบันเทิงหลายแห่งด้วยกันผู้ติดเชื้อคนนี้เป็นชายไทยอายุ 37 ปี ทำงานเป็นดีเจ 2 ร้าน
ครับ
ร้านแรกเนี่ยเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านพระราม 3 แล้วก็อีกแห่งหนึ่งย่านพระราม 5 ร้านที่ 2 เป็นร้านคาเฟ่ย่านถนนข้าวสาร
โอ้
คือที่บอกว่าร้านแถวพระราม 3 พระราม 5 เนี่ยเป็นร้านเดียวกันแต่เขามี 2 สาขา
อ๋อ
แล้วก็มาทำที่ถนนข้าวสารด้วยทีนี้วันที่ 26 สิงหาคมเนี่ยค่ะศาลนัดฟังคำพิพากษาผู้ติดเชื้อคนนี้ก็เดินทางไปฟังคำพิพากษาพร้อมกับภรรยาซึ่งศาลสั่งจำคุก
อืม
2 ปีจากนั้นตอนเย็นก็นำตัวเข้าไปที่ทัณฑสถานกลางในคดียาเสพติดนะคะวันที่ขึ้นศาลเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นสรุปแล้วไปพบผู้สัมผัสเสี่ยงสูงประมาณ 20 คน
อืม
เสี่ยงสูงก็คือทนายความเจ้าหน้าที่เรือนจำนักโทษที่ร่วมตัดสินคดีนักโทษผู้ที่ร่วมอยู่ในรถโดยสารนะคะซึ่งขณะนี้แยกกักกันเอาไว้แล้ว
อืม
ต่อมาวันที่ 29 สิงหาคมวันนี้แหละที่ผู้ต้องหาเริ่มมีอาการค่ะมีไข้ไอแล้วก็มีเสมหะ
ครับ
มาตรวจพบเอาวันที่ 2 กันยายนนะคะ
วันที่2เนี่ยที่ตรวจพบเนี่ยนะฮะคือแพทย์จาก มหาวิทยาลัยมหิดลครับ เข้าไปตรวจพบติดเชื้อโควิด -19 ส่วนผู้ต้องขังร่วมห้องอีก34คนเนี่ยนะครับตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะครับ แล้วก็มีอาสาสมัครนักโทษอีก2คนครับ เป็นบุคคลใกล้ชิด แม้ จะไม่พบติดเชื้อแต่ว่าได้แยกตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ เช่นเดียวกับผู้ติดเชื้อเพื่อรักษาตัวแล้วก็ติดตามอาการ 14 วัน เช่นเดียวกับการกักตัวแล้วก็เฝ้าระวังของผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำครับก็คือเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์อีก2คนด้วยกัน แล้วสำหรับประวัติเนี่ยฮะการเดินทางเนี่ยพบว่าผู้ติดเชื้อครับ คือเดินทางไปร้านสาขาพระราม 3และสาขาพระราม 5พักอยู่ที่บ้านครับที่คอนโดเนี่ยย่านบางมด
บ้านดิฉันค่ะ
โอ้ใกล้ๆกันเลยใช่ไหมฮะ
บางมดค่ะ
โอ้ พบมีผู้สัมผัสใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงสูงว่าจะติดเชื้อใน7คนด้วยกัน คือเป็นบุคคลในครอบครัวนะตรวจสอบแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ5คนเหลือ2คนนะครับอยู่ระหว่างการติดตามเนื่องจากว่าอยู่ต่างจังหวัด คาดว่าภายใน 1-2 วันนี้เนี่ยน่าจะติดต่อได้แล้ว
ส่วนร้านที่ผู้ติดเชื้อไปทำงานเนี่ยนะคะตอนนี้สั่งปิดร้าน 3 วันนะคะเพื่อทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อรวมทั้งตรวจคนที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ติดเชื้อด้วยเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่ะ
ครับ
การพบผู้ติดเชื้อคนนี้นะคะเนื่องจากว่าเข้าสู่กระบวนการกักตัวตามมาตรฐานของกรมราชทัณฑ์สำหรับผู้ต้องขังรายใหม่ก็เลยต้องกักตัว 14 วันก่อนจะเข้าเรือนจำเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย
อืม
ทางราชทัณฑ์เขาบอกว่าคนนี้ไม่ได้สัมผัสกับผู้ต้องขังรายเก่ายังไม่ได้เข้าไปใช้ชีวิตนอนรวมกับผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำอยู่แล้วอะค่ะเอาว่าง่ายๆนะคะการติดเชื้อครั้งนี้เป็นการติดเชื้อในประเทศในรอบ100
ครับ
วันและเป็นกรณีที่2ที่พบในเรือนจำ
อืม
จากกรณีแรกพบในเรือนจำที่จังหวัดราชบุรีแต่ยังไม่ถือว่าเป็นการระบาดระลอกที่2นะคะ
ฮะ
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคค่ะและจากอาชีพของผู้ติดเชื้อที่บอกว่าเป็นดีเจก็มีโอกาสเสี่ยงแพร่เชื้อได้น้อยเนื่องจากไม่ได้ตะโกนร้องเพลงค่ะ
คือปกติแล้วที่เราจะเห็นคนที่ทำอาชีพนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ในช่วงของโควิด-19 เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ คนที่ทำอาชีพกลางคืนเนี่ยโอ้โหงานไม่มีเลยจริงๆฮะเงียบเลยนะเพราะว่าร้านนั้นปิดนะ นี่บอกว่าดีเจเนี่ยที่ว่ามีความเสี่ยงน้อยเพราะว่าเขาเนี่ยต้องยืนออกห่างจาก ลูกค้าเนี่ยพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันแล้วนะครับถ้าเกิดว่าบางร้านเนี่ยเขาก็จะมีการทำเป็นเหมือนลักษณะคือตัวกั้นใสๆเอาไว้
ค่ะ
แต่ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับว่าร้านที่ว่ามานี้เนี่ยทำตามนั้นหรือเปล่า แล้วใกล้ชิดกันขนาดไหนอย่างไรเพราะเบื้องต้นเนี่ยตัวเลขมาระบุไว้ประมาณสัก61คนเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ ตรวจสอบร้านที่บอกว่าผู้ติดเชื้อไปทำงานเลย
ครับ ครับ
หลักๆมีอยู่ด้วยกัน3ร้านด้วยกันนะคะคุณผู้ชมก็คือร้าน3วัน2คืน
อืม ครับ
มี2สาขาที่บอกไปก็คือย่านพระราม3กับย่านพระราม5แล้วก็อีกร้านหนึ่งเนี่ยค่ะอยู่ที่ย่านถนนข้าวสาร
ฮะ
สรุปแล้วทั้ง3ร้านเนี่ยนะคะก็มีคำสั่งปิดเพื่อทำความสะอาด3วันด้วยกันนะคะ
ครับ
ไปสำรวจที่ร้านกันเลยนะคะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็เก็บตัวอย่างพนักงานของร้าน3วัน2คืนนะคะซึ่งปิดให้บริการไปแล้วค่ะหลังจากที่สถานที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในไทม์ไลน์
อืม เออ
ที่มีการสอบสวนโรคของทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่กรมควบคุมโรคแถลงมาว่าพบผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะทำงานอยู่ที่ร้านแห่งนี้นะคะร้าน3วัน2คืนมี2สาขาอย่างที่ดิฉันเรียนไปก็คือสาขาพระราม3และสาขาพระราม5 ซึ่งสาขาที่พระราม3เนี่ยค่ะระหว่างวันที่12สิงหาคมถึง26สิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ผู้ติดเชื้อขับรถยนต์ไปทำงาน
ฮะ อืม
แล้วก็ขับรถยนต์ส่วนตัวไปศาลอาญารัชดาไปที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางโดยข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือผู้ป่วยคนนี้ทำงานที่สาขาพระราม3วันจันทร์
ครับ
วันพฤหัสบดีและวันเสาร์
อืม
ส่วนสาขาพระราม5ทำวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ
นี่เราก็ไปสำรวจไปพูดคุยกับแม่ค้า ร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ใกล้เคียงเหมือนกันฮะเขาก็ยอมรับนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย สร้างความกังวลเหมือนกันนะแม้ว่าร้านอาหารจะเปิดขายในเวลากลางวัน โดยที่ลูกค้าส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคนละกลุ่มกับที่มาเที่ยวสถานบันเทิงนะครับ แต่จากนี้เนี่ยคงต้องเพิ่มความเข้มงวดแล้วล่ะ ในการป้องกันเชื้อโรคให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ไปฟังเสียงของแม่ค้าหน่อยนะครับ
ก็ต้องหาเจลล้างมือมาเพิ่มขึ้นอีกให้ลูกค้า อย่างเงี้ยเราก็ต้องป้องกัน
ที่ผ่านมากาดตกไหม
ตก <gasps> ตก ตกเยอะเลยนะ
อืมทำไมอะครับเพราะอะไร
ตกมาก ก็ส่วนมากคนก็ไม่ค่อยแวะนั่งกินกันถ้าเขาเห็นมีลูกค้านั่งกินกันเยอะๆกลุ่มใหญ่ๆเขาก็จะไม่ค่อยมานั่งด้วยอย่างเงี้ย
อืม
บางคนก็ เห็น4 คน 5 คนนะก็ไม่นั่งแล้วบางคนก็กลับบ้าน
อืม
แม่ค้าบอกเองนะฮะว่าเอ๊ะคนไทยเรากาดตกนะฮะนี่สำรวจจากพื้นที่เองเลย
ค่ะส่วนที่ถนนข้าวสาร ชื่อร้าน First Cafe เป็นร้านที่ผู้ติดเชื้อไปทำงานเนี่ยนะคะก็เป็นดีเจเหมือนกันตอนนี้ปิดให้บริการไปแล้วเช่นกันทำความสะอาดกัน3วันนะคะพอผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจบรรยากาศที่ถนนข้าวสารเมื่อคืนก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมานั่งที่ร้านอื่นนะคะแล้วก็ยังเปิดให้บริการกันตามปกติที่นี้เท่าที่ผู้สื่อข่าวของเราสังเกตกาดตกหรือเปล่าไปสังเกตเห็นบางคนเอ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยไม่สวมหน้ากากผ้าแล้วบางร้านตอนนี้ไม่ได้จัดโต๊ะเว้นระยะห่างกันแล้วอะค่ะ
ฮะ อืม ครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับผู้ที่ติดเชื้อคนนี้เนี่ยฮะไปตรวจพบเจอที่เรือนจำครับหลังจากที่ ถูกจับในข้อหายาเสพติด แล้วก็ได้ไปเบิกความที่ศาลอาญา ขนาดนี้คือว่าเจ้าหน้าที่กรมควบคุมโรคเองนะฮะแบ่งกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงทั้งหมดแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวเฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดด้วย เราต้องเปิดเผยข้อมูลทุกอย่างไปปิดไม่ได้นะครับยิ่งปิดเนี่ยผู้คนก็ต้องการที่จะรู้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ว่าเปิดเผยข้อมูลไปอย่างน้อยแล้วให้คุณผู้ชมฮะเก็บข้อมูลไป แล้วบางคนเนี่ยมีความกลัวนะแล้วก็ต้องเปลี่ยนจากความกลัวนี่แหละฮะให้เป็นความรู้ว่าวิธีการป้องกันนั้นเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยขนาดว่าแม่ค้าเขาบอกนะว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยคนไทยกาดตกแม้แต่ว่าไทย PBS เองลงไปสำรวจในพื้นที่เนี่ยอย่างข้าวสารเองนะฮะก็ไม่ได้พบเห็นการสร้างระยะห่างแบบเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนี้มีคำยืนยันจากทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันคือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ย้ำว่าช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะของคนไทยย้ำว่ากาดอย่าตกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบได้เหมือนกันและนี่ผมสำรวจนะครับพฤติกรรมของประชาชนนั้นลดลงต่ำสุดในทุกพฤติกรรมเลยนะครับดูนะครับว่าพฤติกรรมที่เราต้องป้องกันนั้นมันเป็นยังไงบ้างนะครับคือว่าแพทย์หญิง พันประภายงตระกูลนะครับโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย บอกว่าผลสำรวจของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพเกี่ยวกับพฤติกรรมการป้องกันตัวเองของประชาชนนะครับระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 27 สิงหาคม 2563 เนี่ยนะฮะ พบภาพรวมพฤติกรรมป้องกันตัวเองลดลงต่อเนื่องอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เหลือเพียงเนี่ยร้อยละ 73.6 ฮะซึ่งต่ำที่สุด ตั้งแต่ดำเนินมาตรการมาในทุกพฤติกรรมนะครับมีอะไรบ้างฮะใส่หน้ากากล้างมือกินร้อนนะช้อนตัวเองเว้นระยะห่างไม่ใช้มือสัมผัสใบหน้าอะไรแบบนี้นะที่ว่ามาเนี่ยนะครับส่วนพฤติกรรมตามเขาเรียกว่าตำบลวิถีใหม่ ที่ประชาชนเนี่ยยังทำได้ไม่เพียงพอมากที่สุดก็คือว่าการออกกำลังกายเป็นประจำนะฮะ พบว่าทำได้ทุกครั้งเนี่ยเพียงแค่ร้อยละ 52.9 ก็เกินครึ่งมาแหละ ต่ำกว่าพฤติกรรมอื่นอย่างมากแล้วนะครับ นี่ขณะที่มาตรการของรัฐนะในช่วงเดือนสิงหาคมในประชาชนมั่นใจมากสุดครับก็คือว่าการรักษาพยาบาลแล้วก็การให้ข้อมูลอย่างถูกต้อง รวดเร็วนะครับ
พอสอบถามไปถึงมาตรการเรื่องของการรับคนไทยกลับประเทศให้มากขึ้น ส่วนใหญ่เห็นด้วยนะคะกับการขยายจำนวนสถานที่กักกันของรัฐหรือว่า State Quarantine ร้อยละ 92.2 มากกว่าการเพิ่มทางเลือกการกักกันตัวเองที่บ้าน หรือว่า Home Quarantine ร้อยละ 85 ซึ่งในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ก็ขอให้ประชาชนร่วมมือกันด้วยทำตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อโควิด -19 นะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือเลยค่ะ งดเข้าไปอยู่ในพื้นที่แออัดเป็นเวลานานๆนะคะ
ครับ
เรื่องของเรื่องที่บอกว่าคนไทยกาดตกจริงหรือไม่เนี่ยมีการเปิดเผยมาจาก Facebook ของคุณหมอทีภาพนี้นะคะศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาท่านเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะได้โพสต์ภาพเป็นภาพกราฟ
ครับ
แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมการป้องกันตัวเองนับมาตั้งแต่ 15 พฤษภาคม ถึง 27 สิงหาคมนะคะ 15 พฤษภาคมก็คือหลังจากที่เราเริ่มผ่อนคลายมาตรการ
ครับ
คุณผู้ชมดูกราฟ คุณหมอก็อธิบายชัดเจนว่า พอสำรวจพฤติกรรม ของการป้องกันดูแลตัวเอง
ฮะ
มันลดต่ำลงทุกพฤติกรรมเลย
เออ
ทุกเส้นกราฟเลยนะคะ โดยศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ก็ยังโพสต์ข้อความบอกว่าตอนนี้คนไทยกาดตกมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟนี้แช่เอาไว้สักระยะหนึ่งก่อนนะคะ
โอ้ ครับ
เพราะว่าจะได้ดูกันชัดเจนว่าที่คุณหมอทีได้ให้เราดูเนี่ยนะคะ มีอะไรกันบ้าง สีเขียว เรื่องของการใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเอาลดต่ำลงเรื่อยๆเทลงเรื่อยๆสีน้ำเงินล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ
อืม อืม
ก็ลดต่ำลงเรื่อยๆนะคะ สีดำ สีเข้มๆเนี่ยนะคะกินอาหารร้อนใช้ช้อนกลางต่ำลงลดลงเหมือนกัน สีแดงเรื่องการระวังไม่อยู่ใกล้คนอื่นระยะน้อยกว่า2เมตรต่ำลงเหมือนกัน สีเหลือง
อืม
ตอนช่วงแรกเนี่ยพุ่งขึ้นมานิดนึงแล้วก็ลดต่ำลงเรื่อยๆคือการระวังไม่เอามือไปจับหน้าจมูกปาก แล้วก็เส้นใหญ่ๆตรงกลางเลยนะคะใหญ่ๆนั่นเลยค่ะเป็นภาพรวมพฤติกรรมในการป้องกันตัวเองที่ก็ลดต่ำลงเรื่อยๆเหมือนกัน
คนไทยการ์ดต้องไม่ตกนะครับเพราะว่า แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เคยบอกมาแล้วว่าระลอก2ในเมืองไทยอาจจะเกิดได้ แล้วก็ให้เราเนี่ยมอง ภายนอกประเทศด้วยที่ผ่านมาเนี่ย ดานังเวียดนามเนี่ยนะครับเขาก็ไม่มีการติดเชื้อมาเป็นร้อยวันนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีคนติดเชื้อ ทีนี้มาดูที่เมืองไทยเราเองเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการแถลงไปแล้วนะครับว่าทีนี้ติด1คน แต่ว่า1คนนี้นะฮะจะกระจายไปมากเท่าไหร่ยังไงเนี่ยฮะต้องให้เวลาทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะครับให้ทำการสอบสวนโรคทีนี้ เราต้องชวนมาคุยกันต่อนะครับว่าจะทำยังไงให้การไม่ตกนะทุกทีเราจะบอกนะครับว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะให้ห่างไกล จากโควิด -19 เนาะหลักๆแล้วเนี่ยคือว่ามี4อย่างเลย1สร้างระยะห่างระหว่างสังคมเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าแม่เพื่อนชวนไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ คนแบบว่ารวมกลุ่มกันเยอะๆแบบนั้นเนี่ย เลี่ยงไว้ก่อน อยู่ที่บ้าน หรือว่าดูออนไลน์แทน
ค่ะ
<laughs> 2เนี่ยฮะสร้างระยะห่างระหว่างบุคคลจริงๆนะสื่อมวลชนพยายามที่จะทำให้เห็น3คือว่าสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยเดี๋ยวหาไว้ไม่ได้ใช้ฮะพวกเรานี่ฮะต้องถึงขั้นว่าต้องควักเอามาให้ดูแบบนี้ครับ
ปกติอะคุณธีรเดชอะโชว์ประจำดิฉันไม่ค่อยได้โชว์ดิฉันเอามาโชว์บ้าง
ครับ
ดิฉันขอใส่ซองเอาไว้แบบนี้ได้ไหม
ครับ
คือมือไม่สะอาดแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเดินเข้ามาอ่านข่าวจับนู่นจับนี่นะคะไม่สะอาดแล้วไม่อยากหยิบขึ้นมาปกติจะใส่ซองแบบนี้แหละคุณธีรเดช
ครับ อ้าว ตายเลย <laughs> ครับ
แล้วก็
ดีฮะ
คือทำความสะอาดซองด้วยนะแล้วก็พอใส่แล้วเนี่ยสมมุติว่าจะพักเอาไว้จะรับประทานอาหารก็ใส่ซองแบบนี้
ครับ ครับ
คือจะไม่เอามาวางกับโต๊ะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือดิฉันขออวดบ้างสิคุณอวดคนเดียวทุกวันเลยวันนี้ดิฉันมี2 อย่างมาอวดคุณบ้างของคุณก็มี
<laughs> คือถ้าเกิดว่าไม่สะดวกในการล้างมือนะครับแล้วก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ภารกิจที่ด้านนอกเนี่ยอย่างเราเองก็จะมี เจลแอลกอฮอล์หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นสเปรย์ฉีดเอาไว้ล้างมือต่างหากด้วยเหมือนกันเอาไว้ใช้นะต้องแบบว่าให้
พกติดตัวตลอด
บรรดาเด็กๆน้องๆนะฮะทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆแล้วก็วิธีการใส่ที่ถูกต้องยังไงฮะ
ใส่สาธิตให้ดูหน่อยสิคะคุณธีรเดชอันนี้เอามาใช้สาธิตแล้วเดี๋ยวไม่ใช้แล้วนะ
<laughs> ใช่ วิธีการใส่ครับคุณผู้ชมครับก็นี่ฮะคือข้อไปถูกต้องนะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันทำให้เห็นแบบชัดเจนนะ เราก็เอาตัวหนังสือนี่เนี่ยออกเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อันนี้เขามีสีชัดเจนคือสีเข้มกับสีอ่อน
มีสีชัดเจน ด้านหลังนี่คือว่าเป็นสีอ่อนนะฮะ
ก็สีเข้มออกนะคะ
สีเข้มออกเลยนะครับ
แล้วก็ด้านบนกับด้านล่างจะสังเกตจับอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ข้างบนก็จะมีตัวโครง
อ๋อ
ก็เอาตัวโครงเนี่ยค่ะเอาไว้ด้านบนเอาไว้ตรงจมูกนะคะพอสวมคาดเอาไปแล้วเนี่ยค่ะดึงลงมาให้มันคลุมทั้งจมูกทั้งปากเลยแล้วก็กดตรงตัวโครงตรงดั้งจมูกเนี่ยค่ะกดลงไปให้พอดีกับดั้งจมูก
ครับ นี่ฮะ ครับ
แบบนี้ก็จะปิดคลุมหมดเลยเห็นไหมคะคุณผู้ชมคุณธีรเดชลองหันข้างเข้าหากล้องหน่อยเห็นไหมคะว่าจะมีพื้นที่ที่จะให้อากาศเนี่ยค่ะเล็ดลอดเข้าไปเนี่ยน้อยมาก
เห็นไหมฮะ ครับ
นี่แนบเห็นไหมคะตรงดั้งเนี่ยค่ะคุณธีรเดชเขาจะกดแนบลงไปกับดั้งกับจมูกเขาเลยแนบลงไปกับใบหน้าเขาเลยนะคะ
นี่ฮะ ครับ
คลุมทั้งหมดลงมาจนถึงคาง
เออ
ที่สำคัญสมมุติเวลาจะคุยหรือว่าอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือจะดื่มน้ำรับประทานอาหารอย่าเอามาห้อยเอาไว้ตรงคางเอาคุณลองสาธิตเอามาห้อยเอาไว้ตรงคางหน่อยที่เขาทำกัน
อืม ครับ โอ้ถ้าเกิดห้อยเสร็จเลยฮะ
เอาแบบนี้อย่าทำนะคะคุณผู้ชม
เสร็จเลยอันนี้ อย่าเอาเป็นแบบอย่าง นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย ออกมาอย่างนี้ดีกว่าหรือเก็บพับไว้ใส่ในถุงแบบ
แบบนี้
นี้ก็ได้ นะครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยพอผมถอดมาจะรับประทานอาหารเนี่ยผมก็จะถอดเก็บเอาไว้ ไม่ได้มีแค่อันเดียวไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าสกปรกเมื่อไหร่แล้วรู้สึกแบบนั้นก็เปลี่ยนอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ทันทีเดี๋ยวนี้ราคาถูกลงแล้ว
ค่ะ มีแล้วดิฉันเจอแล้วหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วต้นทุนที่บอกว่าเป็นหน้ากากแบบ
เจอใช่ไหมฮะถูกลง ครับ ครับ
surgical mask แบบนี้
ครับ
คือหน้ากากอนามัยทางการแพทย์เนี่ยต้นทุนเขาบอกว่าอยู่ที่2.50
อืม
บาท
ครับ
ตอนนี้หาซื้อได้แล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าราคาอาจจะไม่ใช่ราคานี้ดิฉันเจอ
อืม
แพ็คหนึ่งมี7แผ่นเขาขายอยู่ที่35
ครับ
บาท
อืม
7535 ก็ประมาณ5
อ๋อ
บาท
ฮะ
ดิฉันว่าไหวนะ
เออ
แผ่นละ5 บาทสลับกับการใช้หน้ากากผ้าหลายคนอาจจะชอบหน้ากากผ้าเพราะว่าก็ใช้ได้บ่อยๆแล้วก็ซักขยำขยำกับน้ำสบู่แล้วก็ตากแดดค่ะ
ครับ อืม ฮะ แต่กรณีถ้าเกิดว่าแหมตอนนั้นเนี่ยคุณไม่มีหน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยหรือว่าอยู่ในระหว่างที่ปฏิบัติภารกิจเหมือนกับเราแบบนี้นะฮะถ้าเกิดจะจามเมื่อไหร่ครับ นี่ฮะ คุณหมอธีรวัฒน์เนี่ยเป็นคนสอนเอง
ค่ะ
เอาเนี่ยข้อศอกนี่ฮะแล้วก็จามไปเลยฮะเพราะอะไรฮะถ้าเกิดว่าเราใช้มือเนี่ยอ้างแบบนี้ไว้
ค่ะ
โอกาสเสี่ยงครับที่เดี๋ยวจับตาบ้างจับปากบ้างนะครับ มันจะเข้าได้
จับตัวคุณเองไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเอามือมาจามปุ๊บไปจับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
เออ อืม ฮะ
ราวบันไดเลื่อนประตูไปกดลิฟต์เก้าอี้ต่างๆเดี๋ยวคนอื่นเขาก็มาสัมผัส
ครับ เออ
เขาก็ไปด้วยเลยค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลิฟต์นะฮะอ้าวบางที่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นไม้จิ้มฟันไปให้ต่างหากเลยแล้วเขาให้เปลี่ยนหรือบางคนเขาก็ใช้ศอก
ดิฉันใช้ศอก
เอาเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ก็หาไม่เจอแล้วเหมือนกันไม้จิ้มฟันเอาใช้ศอกไปหรือบางคนก็ใช้ปากกาแล้วก็ไปใส่ด้ามเป็นของเขาใหม่เอาไว้เสียบแบบนี้
ค่ะ
นะครับ
เรื่องที่เราเล่ามาทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องเก่าทั้งนั้นเลยนะคะที่คุณผู้ชมฟังมาแล้วหลายรอบอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะดิฉันกับคุณธีรเดชเนี่ยค่ะเล่าเหมือนเดิมเหมือนกับตอนแรกที่เราพบการระบาดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาคมที่ต้องย้ำแบบนั้นเพราะว่าเราเริ่มกัดตกจริงๆแล้ว
ครับ เออ อืม ครับ อืม ฮะ
ทั้งการสำรวจของคุณหมอเองไปสัมภาษณ์คนในพื้นที่ต่างๆหรือว่าตัวเราเองก็น่าจะยอมรับตัวเราเองนะคะว่ากาดตกอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ เออ ครับ
จนถึงนาทีนี้แม้ว่าจะพบผู้ติดเชื้อภายในประเทศแล้วก็ตามยังไม่ใช่การระบาดระลอก2 เพราะว่ายังพบผู้ติดเชื้อเพียงคนเดียว
อืม ฮะ
จะเป็นการระบาดระลอก2ได้ต่อเมื่อผู้ติดเชื้อคนนี้ แล้วก็พบผู้ติดเชื้อคนอื่นๆในลักษณะเป็นกลุ่มก้อนที่ไม่เจอต้นสายปลายเหตุกระจายออกไปไม่รู้ว่าติดมาจากไหนติดมาจากใครบ้าง
ครับ
แบบนี้ถึงจะเป็นการระบาดระลอกที่2นะคะแต่ว่าสถิติของบ้านเราหยุดอยู่ที่100วัน
100 วัน
นิวซีแลนด์ของเขาได้102วันแล้วก็พบผู้ติดเชื้อส่วนเวียดนามได้99วันของเราเนี่ย100วันพอดีนะคะเขานับจนถึงวันที่2กันยายนก็คือวันที่ยืนยันแล้วว่าผู้ต้องขังคนนี้ติดเชื้อโควิด
ฮะ
-19 ค่ะ
ไม่เป็นไรครับเรามาเริ่มทำสถิติกันใหม่ ต้องทำให้ได้มากกว่าประเทศอื่นๆเขาต้องเป็นแบบอย่างนี้ล่าสุดอิสราเอลเนี่ยให้เราเป็น สีเขียวนะหมายถึงว่ามาเที่ยวได้แบบปลอดภัยอ่ะในขณะที่ประเทศอื่นๆเนี่ยสีแดงเนี่ย100 กว่าประเทศนะฮะ
ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยทางการโดยเฉพาะสาธารณสุขเขาก็เน้นย้ำที่เขารายงานทุกวันว่าไม่พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศรายใหม่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเชื้ออยู่เพราะฉะนั้นไม่ชะล่าใจไม่ตระหนกแต่ว่าดูแลตัวเองนะคะ
ครับ ครับ ฮะเดี๋ยวดูความเห็นของผู้ชมสักหน่อยละกัน
ดีค่ะ
ส่งมาเยอะมากนะครับคุณชนินนะฮะข้อความล่าสุดบอกว่าได้ยินเสียงคุณวันคนเดียวทุกวันผมไม่เบื่อครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะ
ค่ะมีคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเป็นแฟนประจำของเรามาก็ได้ชื่นใจนะคะ
ชื่นใจ คุณกันหาก็ทักทายมานะครับคุณชยันบอกว่า กล่องนะฮะ125 บาทจำนวน50 ชิ้นครับก็หมายถึงว่าหน้ากากอนามัย นะครับไปซื้อมาในราคากล่องละ125 บาท คุณมนพแสงแก้วบอกว่าชมเชยชื่นชมคุณมวิสาคุณธีรเดชที่พกแมสตลอดเวลา นะฮะจริงๆว่าคุณดูนี่แหละเมตตาเราคอยบอกเรามาโดยตลอด
ต้องมีแฟชั่นนิดนึงสมมติวันนี้ใส่เสื้อสีชมพูหน้ากากผ้าต้องสีชมพู
ยังไงฮะ อ๋อสีแบบแมทกัน แบบนี้ใช่ไหม
จะได้สร้างสรรค์ดูมีความสุขกับการใส่หน้ากากจะได้ไม่เบื่อ
ครับคุณธีรชัยเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทุกคนใส่ใจตัวเองแล้วก็ส่วนรวมโรคก็จะไม่แพร่แน่ๆแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ยังมีคนที่ไม่สนใจไม่แคร์โอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะแล้วก็คุณพยัคฆ์คมินบอกว่ามาครั้งนี้คงจะหนักนะครับเพราะว่าคุณหมอเตือนแล้วว่ามาแน่ๆขอให้คุมให้อยู่แล้วก็ช่วยๆกันนะ ส่วน คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ต่างประเทศนะครับคุณเชฟชัยยาบอกว่าชอบข่าวเช้าวันใหม่ไทย PBS เลิกงานมาก็รับชมจากอังกฤษโอ้ขอบคุณมากฮะคุณมานพแสงแก้วบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ตรวจ เข้าเมืองทุกๆด่านที่ต้องตรวจเข้มทุกๆที่ตามตะเข็บชายแดนขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งต่อเข้ามาพูดคุยกันแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ